สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง นี่คือปลาแดกเด้อ มื้อนี้แม่เราสิมาเฮ็ดก้อยปลาแดกให้กินเนาะพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตของบ๊อบบี้เด้อ ได้พี่น้อง เอาปลาแดกเป็นโตแบบนี้นี่มาซอยเนาะ เอามาจากห้องสาวกงเด้อพี่น้อง เพิ่นขนปลาแดกมาสามกระปุก
มื้อนี้ที่เพิ่นเฮ็ดใส่ข่อยหา
จักเพิ่นเฮ็ดใส่ไผเนาะ เพิ่นเฮ็ดใส่ข่อยนี่แหละ เพราะว่าข่อยเว้าว่าเปลืองหลายเนาะ เพิ่นก็ได้ขนมาสามเทพี่น้อง กระปุก สามเทกระปุกปลาแดก ปลาหยังคือขายปลาสอยนี่พี่น้องเอ้ย อีแม่เราสิก้อยปลาแดกเนาะ ก้อยปลาแดกกินเพลได้นี่พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้กินข้าวเพลนะ ผู้ใดเคยกินเคยเฮ็ดก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเอ้ย FC ท่านใด แต่ว่าบ๊อบบี้นี่ครั้งแรกเด้อ มีแต่กิน มีแต่จ้ำกินเด้อ บ่ได้ใส่บา บ่ได้ซอยแบบสี่โต เขาเอิ้นปลาสอยบ่ บ่แม่นติ
เขาเอิ้นปลาสอยแหละ บ้านเฮา
เนื้อแดงแดงพี่น้องเอ้ย
เด้อ เนื้อมันเด้อ สิเสกให้เบิ่งเด้อ
สาวกงเนาะก็มาหาข่อยพี่น้องเอ้ย
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ปลาแดกเพิ่นบ่ สอง
เพิ่นเฮ็ดใส่ปากเพิ่นนะ
เฮ็ดใส่ใจอีหลีอะลอ
เพิ่นโยนใส่หัวเพิ่นก็บ่แดก ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็มา
หิวมาจนอะไรเอ็นคอเข่งเอ้ย จะเสียจังใด
บ่แม่นว่าเป็น บ่แม่นว่าอยากเว้ามันเป็นหน้าว่านะ เรื่องจริงเขาว่าเอาปลาแดกมาแน่ หิวมาเบิดสองหั้นนะเอ้ย
มีไข่บ่หา
บ่
มีเด้ไข่มันหน่อยอยู่เด้ เป็นหยังสู
เออ ไข่เอามาแต่ว่าเอ้ย
เฮ็ดปลาแดกไว้เนาะ สาวกงก็เอามา
บ่ เอามาปลาแดกมาแน่เลยหิวมาก
เอาเฮ็ดใส่ปลาเด้อค่ะ
ก็แม่
ใจเขาบอกเนาะ
อ่ะ ดานเด้อค่ะ นี่ๆๆ มิมิ
อยากกินปลาแดกบ้านเฮาหั่นนะเฮ้ย
ไผว่าสิตัดคลิป
เห็นแหละ มันบ่เห็นแหละ
สบายดีมิมิ สวัสดีจ้าลูก สบาย ซิมมันน่ะ สาวก้อยยังว่ายังสิให้พี่ตาลไปเฮ็ดให้อยู่
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ เพิ่นว่า แต่ว่าก็
แต่ว่าก็อิหยัง
จักบ่ได้ว่าอันนั้น เติมเน็ตลงยูทูบเปลือง เปลือง
ครูว่ามันสิบ่นัว ตอนแรกเคยด่า
เอ้า กูว่ากูตั้งไว้มันหายไปเบิดเลย
อันนั้นพี่น้อง แล้วลงคลิปนี่บ่แม่นเบิดสิเป็นพันนะบ่ มื้อหันก็ 300 200 พี่น้อง
300 300 หัน 2 อาทิตย์ อ๋อ แต่ว่าโคตรโคตรได้เนาะ
เอาก็เลยสิตั้งเป็นรายเดือนเอาเนาะพี่น้อง ลูกข่อยก็ยุ่งกินเตยตนทั้งข้าง
เฮ็ดจังได๋จัง
จะยามใดยามเช้าคือจังบ่ได้เห็น
ว่าแต่ขึ้นมาเด้อพี่น้อง บ่ได้มาขึ้นมาคู่มื้อ ว่าแต่ขึ้นมามื้อนี้เพิ่นสั่งให้เอาปลาแดกมาให้พี่น้องเอ้ย
มาเหยียบแล้วนะ
อ้าว บ่แม่น ก็นานๆ ยังสิได้อาทิตย์ละเทื่อก็ยังไค
ว้าย ผู้ที่ใจขาดนี่ก็โทรหากันเอ้ย ก็ถืออยู่ไปแล้วเนาะ บ่มาเนาะเอ้ยเนาะ
เพิ่นโทรมาให้เอาปลาแดกมาให้ก็เด้อ มากันดอก ผัวก็ว่าไปแน่ ไปแน่แล้วว่า
มันก็เฮ็ดใส่เอาปลาแดกมานะ คือว่าในใจมันหั่นนะ
เบิ่งสิเว้า
เอาไปให้เราเบิดนี่
ใส่ได้อันเพิ่นถือมา เพิ่นถือกับข้าวมาหาลูกว่าเพิ่นว่าเอาไปให้ป้าแน่ เพิ่นว่าบ่ให้บ่มาเอา ข้อยว่า ໃຫ້ອີບອບມາເອົາ ເອີຍ ບອບເອີຍ ເອົາໄປໃຫ້ອັນນັ້ນເອື້ອຍແດ່ ເພິ່ນອັນຄິດຮອດເອື້ອຍເພິ່ນແຮງແລ້ວ ເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປຫ້ອງຈັກເທື່ອເດ້ ດຽວນີ້ເພິ່ນຕັ້ງແຕ່ໄດ້ຫຼານມານີ້. ເອື້ອຍກໍບໍ່ໄປຫ້ອງແລ້ວນີ້ ນ້ອງກໍຄິດຮອດໄດ້ ນ້ອງຊາຍ.
ອ້າວ ເອື້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຈັກຄ່າ ໄດ້ຊ່ອຍພໍ່ໃຫຍ່.
ໝໍປີຊິອັນນັ້ນເດີພີ່ນ້ອງ ມາຊິຊື້ກ້ວຍມາ ແລ້ວກໍຊິເອົາໄຂ່ແດງໃສ່ກ້ວຍພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ແມ່ເມກເດີມກິນນະ.
ບໍ່ ບໍ່ລະ ເອີຍ ຊິໄດ້ກິນ
ກ້ວຍນ້ຳວ້າ.
ເຕົ້າຫູ້ ໜຶ່ງແຄຣອດ
ພີ່ນ້ອງ. ອີຫຍັງໃສ່ບັກນາວອີກແລ້ວບໍ່ນີ້?
ໂອ້ຍ ເຮີ້ຍ ໝໍນີ້
ບໍ່ທັນໃສ່ອີຫຍັງເດີພີ່ນ້ອງ ໃສ່ແຄ່ບັກພິກປາແດກຊື່ໆ. ເປັນນົວເດ້ຊະ.
ໃຫ້ອ້ວນເດີ ອຸກໃຈເລີຍ ຕາຍ.
ປາດຕິໂທ
ກູນຳຕິ ຊິເປັນຄົນຕໍ່ໃໝ່ນີ້.
ເອົາລົງ.
ໂອ້ຍ ເປັນຕາແຊບ.
ມັນແບບວ່າແຊບໆ ຍັງແຊບກວ່າພິກ.
ເອີ ເອີຍ ເຈ້ເອີຍ
ຂ້ອຍຊື້ມາ 30 ບາດໄດ້ ຂ້ອຍໄດ້ຊື້
ເນື້ອປາແດກ
ໝາກພິກອັນນີ້ຢູ່ທາງຝັ່ງໄທແພງແພງພີ່ນ້ອງ. ອັນຢູ່ບ້ານເຮົາກໍປະມານ 10 ພັນ.
ແພງອີ່ຫຼີບ້ານນີ້ ນັບໜ່ວຍກໍໄດ້ 20 ບາດ.
ໝາກພິກກະດ້ຽງບໍ່ເພິ່ນໃສ່ປາດາ ສີມື.
ແຕ່ໝາກພິກປັອບແນວໃດ?
ກໍມີຫອມກໍหั่ນໃສ່
ແລ້ວເຂົາເອົາພິກປັອບໄປໃສ່
ຄືແນວນີ້ແຫຼະ ບາງຄົນກໍຮຽກ
ມັນຊິບວມໆກວ່ານີ້ເນາະ.
ແຕ່ວ່າຄ້າຍໆອັນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ມັນປອບໆ ແຕ່ມັນສັ້ນໆ ແຕ່ວ່າມັນກໍກິນ
ຫ້ອງນີ້ວ່າ
ເອົາ ເຂົາໜີແລ້ວບໍ່?
ລົດຊາດຂອງເຮົາກໍໄດ້ຈະໄດ້
ຂອງໄຊຍໍນະເອີຍ ນ້ຳແຂງຢົດລົງກັບປາບເຮີ້ຍ ຫິວມັນກໍຕ້ອງມີຢົດເນາະ ທີຫຼັງຕ້ອງເອົາກະລະມັງລອງເອົາເນາະ.
ບໍ່ໃຫ້ຢານີ້ພໍດີ.
ກູຢາກຢູ່ແຕ່ກູອີ່ມແຮງ ກູຈະເອົາໄປກິນຢູ່ຫ້ອງບໍ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອົາບໍ່ ເອົາກໍເອົາ ເອົາ
ເອົາໄປກິນໝົດແລ້ວ.
ເອົາ ເອົາ ມີໃຫ້ເອື້ອຍຍໍພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜົມຂ້ອຍມັນໂປ່ງໂຕຈິງ.
ເຫັນບໍ່ໄດ້ບໍ່ຈະບອກ
ອີສານ
ກໍໄວ້ໃຫ້ບໍ່ເຫັນ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນກ້ອຍປາແດກ.
ເນາະ ເຈົ້າບໍ່ກິນບໍ່ນີ້?
ຂ້ອຍອີ່ມແຮງ ຂ້ອຍໂລດຈ້ະ.
ຄັ້ງແລກນະຈ້ະ.
ມັນບໍ່ພໍໂລດດອກ ກໍປາແດກ ມັນບໍ່ພໍໂລດ.
ໄດ້ຄ່ະ.
ມັນກໍຍັດເຂົ້າເນື້ອບາງຢ່າງນີ້ ໝົດເຂົ້າຫົວ
ອັນນີ້ ອັນນີ້ເຂົາ
ຄືວ່າເອົາໃສ່ມາຈາກໃສ່ເຂົາ
ເອີ ອັນນີ້ວ່າຄືບໍ່ເອົາມັນເຢັນໄດ້ນີ້ ວ່າໃຫ້ເຈົ້າບໍ່ຊື້ລົງໄປ ເພິ່ນກໍບໍ່ຊື້.
ເຫັນບໍ່ລະ ບັກພິກນະໂມກ
ເດີ
ນະໂມກ.
ຕົວນີ້ບໍ່ ຕົວນີ້ບໍ່ ເຈົ້າຂອງ
ບໍ່ ບໍ່ ຄູ່ຄືນໄດ້ບໍ່ ໂລ
ຕົວໃດ?
ເອີ ນີ້ແຫຼະ ຕົວນີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ຫາເບິ່ງ ມັນບໍ່ຮູ້
ບໍ່ ກູຊິບໍ່ອູດມຶງນະ ມີ ເອີ ຄັນແຂ້ວກູເມື່ອຍກູ ອູດໃນຂ້າງກະໄຕກູກະແຂງໂລດ.
ປວກ ເຮົາບໍ່ໄດ້ລ້າງ ຫາວ່າມັນຊິເຄັມບໍ່ມີ ເພາະວ່າ
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຢ້ານວ່າມັນກິນຍາກ ມັນມີແກບຫັ້ນນະ.
ເດີ ໃຈກໍຖ່າຍເອົາໃຫຍ່ ໃສ່ເກືອບຊິໄດ້.
ຖ່າຍກັບໃຜ ພໍ່ໃຫຍ່ບໍ່?
ຖ່າຍກັບພໍ່ໃຫຍ່ມື້ເຊົ້ານີ້ ຕ້ອງກັບມື້ນີ້.
ແພງເອົາໄປກິນຢູ່ຫ້ອງໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນເຫຼືອກິນ.
ເຫັນບໍ່ ບອກບໍ່ໄດ້ຕາຍແລ້ວເສຍໃຈ.
โอ้ยลูกกูบ่รุดมือนี่พอดีกูสิสักกูสิไปอยู่ใส่ กูหนีเลยแล้วกูบ่มาห้องกูบ่จักเทื่อ
ได้บ่จังหน่อย
ฮะ
โอ้โห
จังหน่อย
โอ้โดยบ่ได้ว่าหยังดอกบ่ได้ว่าหยังดอกนี่
พักเกษตรพี่น้องเอ้ย
เออโอมาอีกแล้ว
ครั้งแรกเลยเนี่ย
นี่บ่บ๊อบจะมือมาฮะ
กิน กินกับพวกพริกนี่เมื่อได้เลยโอ้
บ้าบ้า มันบ้ามันเกษตรย่างบ่
เฮ็ดเป็นตาตายอีดีนี่
เฮ็ดไปสินะ
ซื้อมาให้พวกเราเลยต้องมีคนเด็ด
โอ้ยมาดอกเขาเด่นอยู่ละ
แล้วว่ามาอีบ่มันก็ยุ่งโดดแล้วว่ะ
ข่อยบ่มักคนสม แซ่บ
ฮะ
แซ่บแต่ข่อยบ่มักคนสม
มันเอาไปส่งมาเลย
เอาอะไรมาให้ ตามผัก
พวกนี้กินเป็นตาแซ่บอีนี่กูไปคือน้ำลายน้ำบ่
เอามาได้ถ้าโกงขอโทษ
แม่ ไปอยู่น้ำเถาเมื่อกี้
บ้านบอกผมเออ
ไปอยู่น้ำเถาจะได้
มานี่สิกินมา
ข้อยสิไปนั่งกินข้อยเห็นบ่เห็นเนี่ยก็อยาก
เอาเถอะนะ
ท้องก็สิแตกถิ่มซื่อ
มาเด้อพี่น้อง
มามามา
บ่กูสิไปกินเนี่ยกูเห็นมึงกิน
เรียนนอนแล้ว
ก็ไปนั่งทางนั้น
เงินมาไม่เห็น
ไปนั่งทางนั้น
บ่แล้วกูสินั่ง
มาเห็น
มานั่งจังไหน
เอามาเอาปลาแดกมาให้เพิ่นก็มากินน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าโค้งขยับไปพุ่นเถอะ
ไอ้พวกมานั่งเถอะนั่งเต็มหน้ากล่อง
ถ้าโค้งนั่งพุ่น เอาตู้ไป
เออมาเอา นั่งอยู่เมื่อกี้ใหม่มาเอามันพี่
เมื่อเอาอีมีนี่คันแขวยิกอยู่
มึงพาเขาแล้วเอีย
อ้าวไม่ก็เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยจับไปทะเลค้ามาค่ะ
แล้วยังเหนียวบางอย่างก็บ่กินอะไร
ได้ไหม
กูเห็นมีพบกิน
กินโดดแสบดีกว่าคนมีความเข้ม
ต้องไปสิได้ไปแต่กับมันคืนบ่จัก
กูก็นั่งโป๊ก ขนาดกูใหญ่ๆนี่
ต้องได้สิได้ซื้อเอาปลาแดก
มันเฮ็ดนี่แน่เลยจังหวะ
บ่มาเฮ็ดกินเนี่ยมันแซ่บสิได้เก็บมื้อคืนเด้อปลาแดก
โอเคโอเค
พวก
พอสิแบกมื้อคืนเด้อครั้งหนึ่งเด้อ
เราคือมาเนี่ย
เอาอีดีได้ห่ะ
เราคือมาเนี่ย
บ่เด่นได้เฮ้ย เอฟซีเขาบ่เห็นนำเฮาดอกว่าเฮาเอามาคืน
เด็กเอาไว้เห็นใจ
นี่เด้อเขาก็ซื้อมาเด้อนี่เด้อนี่เด้อเขาซื้อมาเด้อพี่น้องเนี่ย
นี่มันก็ซื้อมาแล้ว
เนี่ยมันก็ซื้อมาเบื่อได้เนาะ
นี่มันกล้วยก็ซื้อมา
แม่ใช้เบาหายกว่ามันบ่เป็นความจริงแต่จะสิเบาอู้
เอา
ไปหยอกซื้อพี่น้องเอ้ย
ค้ามากล้วยมันก็ซื้อมา
ปลาแหลกคนอาม่าและสามกระปุก
มันนั่งกินอยู่เหมือน
มันมา
ที่คออ่ะนี่เราเอาไปแรงมาตามกระปุก
คือว่าเพชรเธอผิดนะ
โคตรแบบเผ็ดลูก โอเคเป็นชัดนะ
บ่แม่นดอก
เป็นหน่วยนะ
เอาไปไว้อยู่ห้องก่อนหัน3 ปีก็ยัง3 ปีคือเก่ามันก็
อ้าว
ตะกี้ปูแล้วไปเฮ็ดมือมือกินเนาะปูเนาะ แต่มันลงครึ่งหนึงค่ะตัวนั้นค่ะบัดนี้โตมาเนี่ยตั้งแต่มีนี่มาโปบ่ได้ไปเลยยังคือเก่า
คือหูเนี่ย นี่นี่คือหูว่าแม่ ถ่ายกล้อง
แท้แบบพี่น้องเอ้ย
เอาเรื่องไปสิหายเรื่องเขาอยาก
ได้ย่อยออกจังนี้ค่ะ
ก็ใช่
เอาเบิ้งค่ะ อย่าเบิ้งหายบ่
ไม่หายแล้ว
พอไหม พอไหม
หายป่าไปได้เนาะ
พอไหม
น้ำบ่หายเลย
เห็นกล่องบ่ยัง บ่มันเห็นกล่องบ่
มันจับเนาะ
ได้นะเอ้ย
อีมีเอ้ย ผู้เป็นสายหนา
มากินที่บ่เอ้ย
ฮะ
เผ็ดอีหลี กูก็ว่ากินกูขาดไปสอง
เขาซื้อแล้ว เขาซื้อแล้ว 9 บาทแล้ว
เบิดไปได้ห่อหนึ่ง 20 บาท
เออ เอามากิน
จีนไม่ได้ตะกง
เผ็ดได้ไม่มีเอ้ย
ไปตามคนจะไปกินโยมไป
ว่าจะจีบอยู่ได้จะครับ น้าจีบอย่างเงี้ย เฮาอันนี้เดี๋ยวเฮาเฮ็ดเป็นขอเลยจีบเลย หนังมันก็กินนะ แต่
แซ่บเนาะ แซ่บนะ มันคือได้หนอ แซ่บ
ก็ไปกินปลาแดกอีแม่ยังแซ่บ ปลาแดกอีแม่ขาวสุดโตอยู่บ่เป็นหยัง
ปลาแดกบ้านโป่งหัวเสือ
ปลาโป่งหัวเสือเขาเอามาให้ยังได้
เด้อพี่น้องเด้อ
มา บ่ มากินเลย บ่ ปลาแดกมันแซ่บเนาะ ไม่เป็นหยัง
เพราะว่าเขาเว้าเป็นไง
หรือว่าข้ากินปลาแดกอยู่ห้องข้อย 3 ปี
เว้าเรื่องเอื้อยข้อยอยู่เฮือนเอื้อยข้อยปลาแดกหั่น คืออยู่เฮือนมึงหั่นแหละแม่ โป่งคือจังเป็นคนขี้ถี่ ปลาแดกคือยังกะเน่าอยู่หั่น มันอยู่เฮือนข้อยบ่แม่นบ่ว่า ข้อยพากินว่าซั่น
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มันหูแล้ว
อ่ะ ยังบ่ยังไปเฮือน
แล้วมันกินบ่มันแซ่บปลาแดก
มันหูแล้วซ้ำเลย
ปลาแดกแบบว่า จนเอื้อยแล้วว่า หา มันจะลูกกูนี่มันจะมันพากิน
เอากระดูกมาให้กูกิน
โอ้ย กูเก็บออกเลย
ที่จุดเอาปลาแดกแล้วบ่ได้กินที่อยู่ที่ใครเอากิน
เอา เอา
แม่ก็อยากได้โป ซื้อไปย้อนก็บ่เล่น
บ่ คันข่อยบ่ไก่มีข่อยสิแบบที่ว่าบ่สิ
อยากกินมันบางย้อน เอาอย่างนั้นย้อน บ่กูขี้คร้านเฮ็ดมันมา
นั่งอยู่ได้บักเอ็นใหม่ค่ะ พี่ บวกแล้วสิ แล้วคนละครึ่งพี่ นะ อีกหน่อยบวก
เอา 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 ให้จะกิน เอา
สีง่ายๆ บวก บวก สีฟ้า สีฟ้า เอาให้โกงค่ะ โกงบ่ยาก
เอาก็คือ
เอาอันนี้บ่ต้องสีแล้วนะ
อันนี้นะ
เขาเขาเบิดเอานี่
กินกับต้มหน่อไม้
เอาไหมเอิ้นยังเนาะ
กินกับต้มหน่อไม้เนาะ
ต้มหน่อไม้บ้านเฮาเนาะ
จังแจ่วยังวะ แจ่วบอง
ยังก็เอามือ
เพราะว่าเอา
แล้วกลับแล้วเอ้ยยอจะ อุ้ย เมาโยก็บ่ได้
บ่ บ่มีตู้เย็นมันสิเหี่ยว
แม่เอาอีกนะ
กูเบาหน่อยนึงเรื่องว่ากูบ่ได้ กูก็เฮ็ดแบบบ่เครียดในใจกูก็เครียด
น่ะ
เอาอันนี้เมื่อไรเดี๋ยววันนี้นั่งอยู่นี่
ยังมันบ่ทันเต็มหนูนั่งก่อน
ก่อนกูสิเฮียเปิดให้อีบ๊อบเปิดต่อบ่
เออ บ่มันสิค้างเดี๋ยวมันก็ตัดแต่มันก็ยะอีกบ่แม่นของเก่าแต่เปิ้นให้เจ้ากง
ไข่ เออ
แน่มานั่งโลดแต่บ่เชื่อข่อยจะเมื่อโดดแต่สิได้อัปโหลดใหม่
มันสิได้นอนเพียงนอนใส่
เออบ่
เออนั่งลงก่อนเอาข่อยบ่ได้ตัว
เอ้า
เอิ้นเสี่ยวโลดคันข่อยตัว
โอ้ยกูกับบ่ทันได้อยาก
มึงหูว่าจ้ะ
เอ้า
โดดตัวสูงขึ้นเพิ่นมันเสียวได้บ่เบ้อ
แน่ ข่อยบ่ได้ตัวเจ้าคัน
กูต่ำก็มึง ตัวอยู่น้อย
คันจะเปลี่ยนสัญญาณหั่นเจ้าก็อันนั้นโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่บ๊อบบอกว่าให้แม่รอนี่มันใกล้จะเต็มแล้วอีพอ
กลับก่อนลูกแอมสวัสดีครับก่อนได้ไหมลูก
นี่เดี๋ยวกู
สวัสดีครับจิโด
สิหาได้แล้วกูสิหาได้มันสิเตาตาก่อนแม่งมัน
สวัสดีครับก่อนลูก
มันเป็นหยัง
จักกับมันได้กูก็บ่ฮู้จักกับมัน
อันนี้หมู่สิเมื่อก็บ่ให้เมื่อว่านี่
ใช้ผักเกษตรแบ่งให้น้องก่อน
พ่อกูบ่เอาได้เป็นพ่อใหม่
โอ้ยเดี๋ยวสิไปเล่า
กูบ่มีตู้เย็น เอาไปห้องมึงหั่นเด้
เอา
มึงบ่ไปห้องว่าซั่น
เดี๋ยว
แบ่งให้โลดแบ่งสักกุ้งก็เอาเมื่อโลด หาถุงให้ไอ้ย้อนนะ
ไปจากห้องเอาเมื่อก็ได้อีบ่ไปเอาอยู่ห้องฮะ
เอาหยังให้ไป
ไม่แล้ว
ผูกยังสิหอบไปหอบมา
เรื่องของเจ้าจ้ะเจ้าบ่อยากไปกินกับเรื่องของเจ้า มันแพ้จ้ะ
บ่เอาออกนะไอ้ย้อยาย
น้องหน่อย
จ่ายเขาแต่ว่าหันใช่บอกจ่ายอัน
จ่ายอีหยัง
จ่ายผู้ใหญ่แต่ว่าหัน
จ่ายหยัง
ค่าปูค่าปลานั่นนี่แหละ
ค่าอีหยังล่ะ
เอาสักกง
ค่าปลาอิหยังค่าปลาอีปู
อืม
เดี๋ยวเขาก็ตัดเงินเดือนเจ้าหั่น
บ่ปลามันเหลือเอาไปกินโดนโตตรงโต
บาทน้ำได้ก็กินพี่อีกเกรงใจเอา อันนี้20 บาทอันนี้เอา
เออกูกล้าหันจะเอาเขาได้
50ก็เอาน้ำข่อยซะ
กูกิน
บ่บ่บ่เอา
กูวัฒนาเนี่ยสัก
เอามาผีนั่งเงิน ใครก็คือหยาดกันนี่มัน
ก็สิป่นปลาหันมาก่อนมัน
อย่างนี้
คือเนาะ
ยัง อีกเนาะเนี่ยเต็มแล้วบ่นี่เต็มแล้วบ่นี่
อีหยังนี่ข้าวอีสังข้าวอีพวงกินบ่เบิด
ใช่ นั่งยังหมุนอยู่ขาวๆเห็นบ่
อันนี้กูเห็นมันมุมผมเต็ม
มันยังอยู่ซ้อนอยู่
อันนั้น
มันอยู่ซ้อนมันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่
เลย เนาะแต่ว่าตลกตลกได้แบบ ว่าตลกว่าซั่น
เขากำลังประมวลผลที่
มึงเว้าอีหยัง แม่นบ่เลยโอ้เห็นว่ายิ้มแนวนี้หมู่เว้าก็เครียดในใจก็ถือแต่ว่า
ไปให้
ที่สิเฮ็ดหน้าบูดจึกหมู่ก็สิเว้าให้แล้วนี่
ใส่แน่นอน
อดเอา
เอาไปให้ผู้ใหญ่แน่ให้เรากินกับแจ่วกับก้อยปลาแดกหั่นเอ้ย
เออไปหา
ไปเบิ่งแล้วกินแน่บอกแล้วกินจะได้เมียเราบ่อยู่
เมียเราบ่อยู่ก็แต่งมาข้าวให้กินบางมื้อก็กินนำเรา
นั่นแหละไปเบิ่งเนี่ยแล้วกินกับอีหยัง
กินกับเปรไปแม่
กินกับปลาแดกหั้นแหละข้อยก็ยังกินกับ
ไปแน่แม่ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไปส่งเบิ่งไปถ่ายเบิ่งแล้วหา
บ่
ไปเบิ่งแล้วกินอีหยัง
กินข้าวกับปลาร้า
เราก็กินข้าวกับปลาแดกเนาะ
แล้วกิน
ก้อยปลาแรกจากที่เฮาพาเรากิน
เอ้ย
เนาะ
ปลาแรกแล้วก็กินน้ำเฮา
เนาะมื้อนี้ซื้อน้ำมันเท่าไหร่
บ่นะ
ขวดหนึ่งบ่เบิดบ่ ซื้อขวดได้น้อยเท่าไหร่